สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็นายาวาพากินมาหาอีกแล้วจ้าพี่น้อง พ้อหน้าก็มีแต่กินอย่างเดียวแหละจ้า ตามชื่อช่องเลยจ้า มื้อนี้ได้หยังสู่กิน มื้อนี้ได้บักแงวพี่น้อง ยา โต่ยๆเลยพี่น้อง บักแงว คอนแลนด์จ้า คอนแลนด์ คอนแลนด์ เว้าไปก็ส้มไปพี่น้อง น้ำลายแตกไปบ่ ถ้วยน้อยๆก็บ่มีดอกพี่น้อง มีถ้วยใหญ่ๆ มาเด้อจ้า มาเด้อ ก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะจ้า สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไปจ้า มา ฮ้อนๆนี่แหละ ฮ้อนๆกินแล้วส้มๆนี่เนาะจ้าพี่น้อง โอ้ย เบิ่งนะ คนเสียงดังให้น้ำลายแตกไปนำพี่น้อง สวยๆ เห็นบ่ เล่นก่อนจักหน่อย เล่นก่อนจักหน่อยค่อยกิน มาเด้อ กินแล้วเด้อบัดนี้ อันแจ่วเด้อจ้าเด้อ แจ่ว <laughs> ก่อนสิกินยังว่าแจ่วเด้อจ้า แจ่ว แจ่วใส่บักพริก ข้าวคั่ว ผงนัว น้ำตาล ปลาแดกจ้ะ ส่ำนี้ล่ะ มา มาเด้อ หวานจ้วยๆ สี่หน่วยเด้อเมื่อกี้ ซดคำใหญ่ๆ ผู้ใดบ่น้ำลายแตกให้เตะเลยพี่น้อง บ่ว่าแต่ทางพุ้น หรือว่าเจ้าของกินเอง โอ้ย แล้วโหนหวยผมเนี่ยพี่น้อง มีความอูมามิมากเลย ส่วงพี่น้อง ส่วง มา วางให้มันสูงๆจักหน่อยนะ เอาเด้อ ข้อยคิดว่ากินอันนั้นพี่น้อง อิหยังเกาะ อิหยังวะ อิหยัง ลูกตาล ลูกตาล ลูกตาลเชื่อมพี่น้อง ลูกตาลเชื่อมเนี่ย แซ่บอีหลีหรอพี่น้อง บ่ตั๋วเลย คันว่าตั๋วมา มากินนำกันนี่บ่แซ่บ บ่ พอแปลกำได้แตกไป มาเด้อ โอ้ อยู่ดอกว่าอยากนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องใจดีมาฝากพี่น้อง คอห้องแต่เช้าแต่บ่ทันตื่น ตกใจหมด มีความฟินมาก แม่น้อง บ่ค่อยส้มปานใดพี่น้อง อีหลีบ่ได้ตั๋ว บ่ได้ตั๋วอีหลี บ่ได้ตั๋ว กำลังแซ่บ กำลัง แต่ว่าต้นนี้หวานอยู่พี่น้อง ความแซ่บความนัวเลย กลืนทั้งเม็ดเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วก็ต้องผูก กินไปนำ ท้องฮ้องไปนำพี่น้อง เห็นบ่ มันบอกแซ่บหลาย มาหอมปากหอมคอพี่น้อง เตียงซ้อนถืออันนั้น ถ้วย เนาะ ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ผู้ใดอยากอะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ สิได้มาแซ่บๆนำกันพี่น้องจ๋า มาเด้อ จวดๆพี่น้อง จวดบักแงวจวด เอาให้ บ่เอาอีก ไปก่อนจ้ะ ขอบคุณหลายทุกกำลังใจ ไปแล้วนะจ๊ะ